นะฮะไม่ใช่ชั่วโมงที่3สิอันนี้เป็นชั่วโมงที่4แล้วนะฮะเนี่ยทำงานจนลืมเวลาเนี่ยนะครับ นะฮะนี่คือโลกมันกลมด้วยหนึ่งเพลงด้วยกับน้องถังเบียร์ AF10 นะครับเนี่ยก็ อย่างที่บอกไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคิวสัมภาษณ์เนี่ย phone-in สดๆด้วยนะครับนะกับ2หนุ่มเลยนะฮะถังเบียร์ AF10 แล้วก็รวมถึงน้องเทม AF10 ด้วยนะครับตอนนี้ก็ <coughs> จะไอตลอดเลยอยู่ในสายกับนุกเรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวเราพูดคุยกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมถังเบียร์ AF10 ครับ
สวัสดีครับเทม AF10 นะครับ
ครับผม
ครับผมนะฮะต้อนรับเข้าสู่บูม 91.25 ด้วยนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เราได้พูดคุยกัน
ใช่คร
ใช่แล้วคัรับ
บ
นะฮะก็อย่างว่าแหละเนาะโลกมันกลมอะครับ <laughs> นะคือตอนแรกคิดอยู่เมื่อไหร่จะได้คุยกับถังเบียร์สักทีเนาะนะครับแบบว่า รอคิวอยู่เนี่ย ก็ได้คุยกันได้อะนะได้คุยกันได้นะครับโลกมันกลมครับโลกมันกลม <laughs> แน่นะครับ นะเอามาพูดถึง น้องถังเบียร์กันดีกว่านะครับนะกับแชมป์ AF10 เลยนะฮะเป็นไงบ้างก่อนดีกว่าบอกว่า มันรู้สึกว่า เกินคาดไหมนะฮะบอกว่าเดินทางมาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอแบบสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนเลยดีกว่า
ครับความรู้สึกก็มันที่สุดครับมันเกินคาดมันดีใจมันปลื้มใจมันที่สุดแล้วครับ
มันสุดบรรยายนะครับนะเรียกว่ามันสุดบรรยายคิดไหมว่าจะเดินมาถึงตรงนี้นะคิดไหมครับ
ก็ ไม่เคยคิดว่าจะได้มาขนาดนี้ครับแต่ว่า เราก็เคยคิดเคยฝันว่าเราอยากเป็นศิลปินแต่เราก็ไม่ได้เคยคิดว่าเราจะได้มาถึงขนาดนี้ครับ
อืมคือเข้ามา AF10 นี่เป็นครั้งแรกของถังเบียร์ป่ะหรือว่าเคยมาประกวดแล้วหรือว่าเคยไปเวทีไหนมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ครั้งที่3ครับผมเพราะว่ามาตั้งแต่ซีซั่น8ซีซั่น9แล้วก็นี่ซีซั่นที่10ครับ
อืม นี่คือเพราะความพยายามหรือเปล่าเนี่ยนะ สามคือ ผ่านมาเนี่ยสามรอบแล้วรอบแรกเดี๋ยวขอย้อนกลับไปรอบแรกๆเลยแบบว่าตกรอบเลยเหรอหรือว่าไงครับไม่ได้เข้ารอบเลย
เข้ารอบจนถึง Final Audition ครับแต่ไม่เข้าถึงกับเวทีใหญ่ครับ
อืมไม่ได้เข้าถึงเวทีใหญ่นะครับนะคือแล้วพอมาถึงซีซั่น10นะครับเรียกว่าอุ๊ยซีซั่นนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าครบหนึ่งทศวรรษเลยอะรู้สึกยังไงบ้างแบบกับ AF10 เลย
ก็ มันแบบ มันพูดไม่ออกครับเพราะว่ามันคือที่สุดในชีวิตของเราแล้วครับเพราะว่า
อืม
มันจะมาถึงตรงนี้ได้เราก็ต้อง3 ปีอ่ะกว่าผมจะเข้ามาในนี้ได้ครับ
ครับผมและที่สำคัญเนี่ยคือที่ทราบมาเนี่ยคือบอกว่า AF10 เนี่ยคือที่ประกวดเนี่ยคือเป็นการออดิชั่นที่ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนเดิมเลยก็มันยากกว่าเดิมด้วยเช็คจริงป่ะ
ครับผม
อืมนะแต่เราก็สามารถที่ว่า 8 9เนี่ยไม่ได้เออมาได้ครั้งเนี้ยครั้งที่มันยากกว่าเนี่ยเรียกว่า สองครั้งที่ผ่านไปเนี่ยเราแบบว่ากลับไปที่ทำการบ้านเยอะไหมส่วนมากจะกลับไปหรือว่า
ไปทำบ้านตลอดครับผมก็ฝึกฝนตัวเองครับเอาข้อ ผิดพลาดของตัวเองมาปรับปรุงอะครับ
อืมครับผมเนี่ยแล้วก็จนได้แบบว่า เรียบร้อยนะจากความพยายามความสามารถนี่แหละเนี่ยเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่บอกว่าความพยายามเนี่ยอย่าเพิ่งไปท้อถอยเนี่ยสู้ๆวันหนึ่งเราต้องทำได้ นะยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับถังเบียร์แล้วกันนะครับผมที่เรียกว่านะได้มาคว้าแชมป์กับซีซั่นที่10นี้นะครับผม
ครับ ครับผม
ครับผมแล้วย้อนกลับไปกับน้องเทมบ้างนะน้องเทมบ้างเป็นไงบ้างครับ
ผม อะไรนะครับผม
ครับผมย้อนกลับไปของเทมบ้างดีกว่าเทมนี่แบบว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์กับเขาเนี่ยนะฮะแต่ก็ถือว่าติดมาอยู่ในขนาดนี้แล้วเนี่ยคือคาดหวังแบบว่า กว่าจะมาถึงตรงเนี้ยมันคิดว่ามันสูงแล้วไหมเยอะเลยไหมเกินคาดเลยไหม
อันนี้คือถือว่าเกินมากๆเลยครับ
เกินมากๆเลย
คือแบบว่า <laughs> ชีวิตผมตอนผมอยู่อังกฤษนะครับเพราะว่าผมก็เกิดโตที่นู่นนะครับผมก็เพิ่งมาอยู่เมืองไทยได้เกือบ2
ครับผม
ปีนะครับ ผมก็ชีวิตก่อนที่มาที่นี่ผมก็ฝึกทหารอยู่ครับแล้ว
อืม
ก็เตรียมพร้อมที่จะทำงานทางด้านทหารเนี่ยฮะ
ครับผม
แต่ว่า ผมก็อยากจะมาลองเปลี่ยนแนวทางของชีวิตดูแบบว่าเพราะว่าพ่อแม่ก็อยากให้ลองเปลี่ยนบ้างนะครับคือแบบว่า
อืม ครับ
คือเขาก็ไม่ได้เขาจะได้หมดเป็นห่วงนะครับว่าผม
อืม
อะไรแบบเนี้ยเราคือตอนมาสมัครเข้า AF ก็ไม่เคยตอนแรกผมยังพูดกับที่บ้านอยู่เลยว่าผมไม่รู้จะทำตัวยังไงถ้าเกิดได้เข้าบ้านเนี่ยเพราะว่า
<laughs> ทำตัวไม่ถูก
มันเกินคาดหวังมากไงแล้วมันก็แบบเกินคาดหวังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันแบบมันช็อกจนมันก็ยังช็อกอยู่ตอนเนี้ยครับถึงวันนี้มันก็ยังแบบโหนี่เราเป็นเขาถือว่าเราเป็นศิลปินแล้วอ่ะเนี่ยอะไรแบบเนี้ยครับ
อือหือ อือหือ ใช่คือทุกวันนี้ยังทำตัวไม่ถูกเลยใช่ไหมคือยังเฮ้ยเฮ้ยเราฝันไปหรือเปล่าเออ
มันก็ยัง ใช่ครับคือผมก็เป็นคนที่แบบอยู่คนเดียว เยอะแบบว่าชอบอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยครับแล้ว เดี๋ยวนี้ก็จะแบบว่าแบบ มีพวกพี่ๆ ติดตามพวกพี่ๆแฟนคลับแบบติดตามแล้วก็แบบช่วยเทมแบบว่าเพราะว่าเทมอ่านภาษาไทยยังไม่ค่อยออกนะครับก็บางทีตอนเขาส่งตารางหรือแบบมีแผนที่ว่าต้องไปที่นู่นที่นี่เขาก็จะเทมก็จะมีแบบพวกพี่ๆแฟนคลับช่วยอะครับเพราะพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ
อืม อืม อืมครับผมเนี่ย
จะรู้สึกดีมากครับแบบว่าทุกวันตื่นมาก็รู้สึกแบบ เราภูมิใจในตัวเองที่เราทำได้ถึงขนาดเนี้ยครับอะไรแบบเนี้ย
ครับผมนะฮะคือแบบว่าเปลี่ยนเหมือนก็คล้ายๆกับเปลี่ยนชีวิตเลยนะจากชีวิตที่คือแบบว่าทหารมาเป็นนักร้องโอ้โหมันแบบว่ามัน
มันคนละมุม
มันคนละไอ้นี่กันเลย
คนละเรื่องเลยครับ
เออ <laughs> นะก็คือตัดสินใจดีกว่าหนีทหารมาประกวดร้องเพลงซะนะครับ
<laughs> ผมยังไม่ได้บอกทางเพื่อนทหารเลยว่าผมมาร้องเพลงเนี่ยผม ไม่รู้จะอธิบายยังไง
<laughs> เออถ้าบอกว่าเออไม่แบบว่าจากทหารมาแล้วมาสมัครเป็นนักมวยอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะเออมาในแนวทางเดียวกันหน่อย
ใช่ครับยังแนวทางเดียวกันยังคนที่แบบนั้นยังมีเยอะอยู่ครับ
<laughs> เนาะ
<laughs> เพราะผมติดตามพวกมวยอะไรเหมือนกันก็มีหลาย
มา เออ มาติดตามแบบว่ามาเป็นสมัครเป็นเออนักมวยบ้างเป็นอะไรแบบว่าเป็นตำรวจไปอย่างนี้นะมาเป็นนักร้องโอ้
ใช่ครับ
นี่
ใช่ครับ
อันนี้คือได้มีโอกาสได้แบบว่าได้คุยกับเพื่อนๆที่นู่นหรือยังครับบอกว่าเอ้ยเรามาเป็นศิลปินแล้วนะ
ผมไม่ได้โทรหาพวกเพื่อนๆที่อยู่ใน unit เดียวกันครับผมแค่โทรบอกออฟฟิศของทหารว่าผมคง ขอเวลา <laughs> ขอเวลาที่เมืองไทยเพราะพอดีผมแบบมาทำอะไรได้สำเร็จที่เนี่ยครับเขาก็บอกอ๋อแบบนี้ก็ดีเลยดีเลยไปแล้วเขาบอกแต่เฮมก็บอกว่าไม่อย่าบอกคนอื่นเดี๋ยวผมค่อยๆบอกเองอะไรแบบนี้
อืม <laughs> เออมีการเก็บไว้ก่อน
<laughs> ก็จะช็อกกันหมด
มีการเก็บไว้ก่อนใช่เดี๋ยวเพื่อนๆในค่ายเขาจะช็อกกันเฮ้ยแบบว่าเทมไปเป็นนักร้อง
ใช่ครับเดี๋ยวกลัวว่าจะโดนล้อด้วยครับถ้าเกิดกลับไป
<laughs> เนี่ยก็ถือว่าแสดงความยินดีด้วยแล้วกันเนี่ยที่เรียกว่าเปลี่ยนคือมันเหมือนกับ
ครับครับผมขอบคุณมากครับ
เปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนชีวิตไปเลยอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนบทบาท
ครับผม
จากการที่แบบเป็นทหารอยู่ยังไม่ได้เกิดจะยังไม่ได้ปลดยังไม่ได้อะไรเลยอยู่ๆมาเป็นนักร้องซะแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วคิดว่าถ้าเรามุติว่า
พ่อแม่นี่ดีใจมากเลยครับ
ถ้าคิดว่าอนาคตเนี่ยเอาเราไปดีกว่านี้เราทำงานในด้านนี้เราเกิดชอบแล้วแบบว่าแล้วแบบว่ารุ่งเลยแล้วเรื่องของทหารนี้เราจะทิ้งไหมหรือว่าจะกลับไปเหมือนเดิมไหมหรือว่าไงครับ
ก็คือถ้าผมทำอะไรได้สำเร็จที่เนี่ยครับถ้ามีผลงานเยอะๆอะไรผมก็คงจะอยู่ที่เนี่ยครับเพราะผมก็ชอบทางนี้ด้วยครับ
ครับผม อืมครับผมเนี่ยก็เรียกว่า เริ่มที่จะแบบว่ามาหลงรักที่นี่ซะละนะเริ่มติดใจกับ
ชอบเมืองไทยมากครับจริงๆ
เริ่มติดเริ่มติดใจอาชีพนักร้องซะละอย่างนี้ใช่ป่ะ
เป็น paradise เลยครับ ใช่ <laughs> ครับ
เริ่มติดใจอาชีพนักร้องนะครับอืมนะก็
ครับ
ไปอีกหนึ่งคนละกันเนี่ยเหมือนกับน้องถังเบียร์เลยที่บอกว่าเออเปลี่ยนมาจาก มาสู้มา3ครั้งแล้วเนี่ยมาประสบความสำเร็จในครั้งที่10เนี่ยเหมือนกันเลย
<laughs> ใช่ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าในเรื่องของเพลงงานเพลงนี้มาถามว่าเทมกับถังเบียร์เนี่ยมาสนิทกันตอนไหนครับตอนมาประกวดหรือว่าก่อนหน้านี้ครับ
จริงๆเราเจอกันตั้งแต่เวิร์กช็อปนะครับเราก็คุยเรื่องเพลงกันตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วก่อนที่จะเลือกเข้าบ้านนะครับแต่ว่าที่จะมาสนิทจริงๆก็คือตอนเดินเดินเดินสายที่เดินเดิน
อืม
ที่เขาให้พาไปเจอสื่อต่างๆครับก่อนที่จะเข้าบ้านตอนที่เขาเลือกแล้วครับ24คนตอนนั้นก็จะแบบนั่งรถตู้คันเดียวกันก็เลยแบบได้คุยกันก็ได้สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็แบบ
อืม
เข้าบ้านเขาก็จะช่วยเทมเยอะทางด้านร้องเพลงทางเต้นอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับผมเนี่ยก็คือ ทั้งหมดเนี่ยก็คือจะสนิทกับถังเบียร์มากที่สุดใช่ไหมครับ
ครับผมก็จริงๆผมก็สนิทกับอีกหลายคนครับแต่ว่าที่อยู่ด้วยบ่อยสุดคือถังเบียร์ใช่ครับ
อืมก็คือแบบว่าสนิทกันเพราะว่าจะมักจะไปด้วยกันบ่อย
ใช่ก็เป็นแบบอะไรครับใช่
จะออกมาออกงานด้วยกันบ่อยก็แบบว่าจะสนิทด้วยกันบ่อยนะครับนะจนแบบว่าเอ้ยแล้วใครๆจะมองว่าเอ้ยคู่จิ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เคยมีพูดไหม
<laughs> ใช่ครับผมก็มาเห็นป้ายเทมเบียร์ตอนช่วงอาทิตย์หลังๆอะก็ตอนแรกก็ตกใจโหมีป้ายเทมเบียร์ด้วยแล้วมันก็เพิ่ม
เออ
ทุกอาทิตย์นะ
แบบว่า เริ่มแบบว่าเป็นกระแสที่แบบว่าออกงานคู่กันบ่อยจนกลายมาแบบว่าเอ้ยไปด้วยกันบ่อยเออด้วยกันบ่อย
ใช่ ผมคิดว่าไอ้ ที่เป็นเขาจิ้นกันสองคนนี้เริ่มตั้งแต่ ตอนที่ถังเบียร์เขา หกล้มอะ
ครับผม
เราขาเขาเจ็บอะครับ
อืม
เอ็มแบบพยายามจะช่วยเขาไปแบบเหมือนตอนเดินเข้าห้องน้ำหรือเดินเข้าห้องอะไรแบบเนี้ยบางที
อืม
คือเห็นเขาเดินช้าไงครับเห็นก็เลยอุ้มอุ้มเข้าห้องเลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งคนท่าทาง
โอ้ว้า วอ๋อนะฮะนี่
ทำ ดีมาก
เหมือนในซีรีส์อะไรสักอย่างหนึ่งเลยเนี่ย <laughs> มันเหมือนในซีรีส์เกาหลีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแบบว่าเอ้ยนางเอกเขาบอกว่าเจ็บเดินไม่ได้
<laughs> ครับใช่
<laughs> แล้วก็ไปอุ้มเลยนี่นะฮะ
แบบเออก็ผมก็ธรรมดาก็เคยฝึกว่าเราต้องอุ้มเพื่อนอยู่แล้วถ้าเขาเจ็บอะไรแบบเนี้ย
คือด้วยความเคยชินที่เราเป็นทหารใช่ไหมที่ด้วยความเคยชินที่เราเป็นทหารเนี่ยแบบว่าชอบช่วยเหลือเขาอย่างนี้นะ
แบบอุ้มถังเบียร์เลย ใช่ครับใช่
เราแบบว่ารูปร่างใหญ่ด้วยรูปร่างใหญ่มีแรงเยอะอุ้มซะเลย
ครับผมเร็วเร็วกว่าครับไม่งั้นเขาเดินกระเพกกระเพกไปเรื่อยๆสงสารฮะ
<laughs> เออ ครับผมแล้วย้อนกลับไปน้องถามน้องถังเบียร์ต่อนะถังเบียร์รู้สึกไงกับไอ้ข่าวนี้บ้างฮะเป็นไงครับไอ้แบบว่าคือ
ครับ
เขามองว่าไอ้คู่จิ้นกันหรือเปล่าเป็นจิ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นไงบ้างครับ
จริงเราก็เป็นคู่จิ้นแบบพี่น้องครับหมายถึงเราก็สนิทกันมากๆเราก็ช่วยกันทุกอย่างทุกอย่างเราไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างจะไปด้วยกันบ่อยครับ
อืม อืมครับผมเนี่ยก็นี่แหละเขาเรียกความสนิทมากกว่านะฮะอันนั้นก็คือเรียกว่าเป็นแล้วแต่คนเขาจะแบบว่าคิดกันไปนะแต่มันก็ดีในเขาเรียกว่ามันก็ดีในอีกด้านหนึ่งคือมันสามารถสร้างกระแสให้กับเราได้ด้วยใช่ป่ะอ๋อนะฮะ เออเรียกว่าเป็นคู่กันเนี่ยหรือว่าทำงานด้วยกันนะครับนะ
ครับครับ
มาพูดถึงซิงเกิลกันดีกว่านะฮะซิงเกิลแรกของแต่ละคนเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นซิงเกิลแรกแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับผม
ซิงเกิลแรกของแต่ละคนแน่นอนนะสำหรับแชมป์ AF10 กับน้องถังเบียร์ด้วยนะฮะล่าสุดด้วยกับโลกมันกลมเนี่ย นะมาพูดถึงเพลงนี้ดีกว่าโลกมันกลมนะที่มาที่ไปกับเพลงนี้แล้วก็รวมถึงเนื้อหาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
เอาเป็นเนื้อหาครับผมสำหรับเนื้อหาผมเป็นเนื้อหาของการบอกเลิกกันเป็นคำสัญญาครับที่สัญญากันเอาไว้ว่าเราจะยังเป็นเพื่อนกันถึงแม้เราจะเป็นเลิกกันไปแล้วเนี่ยแต่พอกลับมาเจอเอาเข้าจริงๆฝ่ายหญิงเขากลับ
อือฮึ
ทำเย็นชาใส่เราครับ
อือฮึ
เพื่อนกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแบบ คือเหมือนกับว่าคือเลิกกันไปแล้วเราไม่ได้คิดด้วยว่าเราจะได้กลับมาเจอกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับผม
อือฮึแต่พอเราได้เจอกันจริงๆแล้วมันกลับกลายเหมือนว่าคนไม่รู้จักกันเลย
ใช่ครับ
อืมนะฮะแต่โลกมันก็กลมเนาะยังไงมันก็ต้องเจอกันนะครับ อืมเป็นไงบ้างกับซิงเกิลแรกเนี่ยครับรู้สึกว่ามัน ยากง่ายตรงไหนบ้างมีส่วนร่วมอะไรในบ้างกับซิงเกิลนี้นะและที่สำคัญเนี่ยการทำงานก็ คือทั้งหมดของ AF เนี่ยคืออยู่ในการดูแลของสหภาพดนตรีทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับจริงๆเป็นการร่วมมือกันระหว่าง True Fantasia กับสหภาพดนตรีครับผม
อือหือครับผม
เพลงให้กับทั้ง 12 คนเลย แล้วก็เพลงที่ 13 คือเพลงรักและขอบคุณครับ ซึ่งในอัลบั้มของเราเนี่ยชื่ออัลบั้มว่า AF10 รักและขอบคุณครับ ในอัลบั้มนี้ก็จะมีทั้งหมด 13 เพลง ซึ่งตอนนี้ก็ทยอยปล่อยออกมาได้แล้ว 2 เพลงคือเพลงโลกมันกลมและ You Never Be Alone ของพี่เทมครับ
อืมก็คือปล่อยมาสองเพลงอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับผม
ครับ
ใช่ครับ
อืมนะครับผมเนี่ยแล้วการทำงานเป็นไงบ้างเนี่ยบอกว่าในเรื่องของซิงเกิลต้องแบบว่าเตรียมตัวอะไรบ้างกับซิงเกิลแรกของถังเบียร์ครับ
จริงถังเบนไม่เคยเข้าห้องอัดมาก่อนเลย
อืม
ก็เป็นครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับกับการทำงาน แล้วก็พอเพลงออกมาแล้วกระแสตอบรับค่อนข้างดีอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจครับผม
ครับผมเนี่ยค่อนข้างดีมากนะฮะกับจริงกระแสตอบรับนี่ค่อนข้างดีมากเหมือนกัน มาแรงเลยนะฮะแล้ว เรียกว่า พอเสร็จปุ๊บ on air มาปุ๊บกันตอบรับกระแสและในเรื่องของ MV ภาพ MV บ้างนะกับโลกมันกลมของถังเบียร์เป็นไงบ้างครับ
ครับกระแสตอบรับทาง MV ก็ดีมากๆเลยครับผม ก็เป็นการเป็นงานแรกของถังเบียร์ด้วยคือการแสดงครั้งแรกของถังเบียร์ครับเพราะถังเบียร์ก็ไม่เคยแสดงอะไรอย่างนี้มาก่อนครับ
อืม อืมครับผมเนี่ยก็เรียกว่าทุ่มสุดตัวเลยว่างั้นเถอะนะฮะลงไปสุดๆเลยครั้งแรกด้วย
ผม
ครับผมเนี่ยแล้วเพลงของเทมนะครับเพลงของเทมนะฮะ You Will Never Be Alone ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับผมเนี่ยเพลงนี้ก็คือ มันพิเศษยังไงเนี่ยหรือว่าเราเป็นเพราะว่าเราเป็นลูกครึ่งด้วยไหมเนี่ยชื่อเพลงเลยออกมาเป็นเพลงสากลแบบนี้ครับ
ครับจริงๆแล้วก็เพลง You Never Be Alone ก็คือปนทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะครับทั้งเพลงก็จะสลับไปสลับมาครับ
อ่าฮะ
<laughs> คือแบบว่าเห็นบางคนก็มาบอกเทมโอ้ยกว่าจะจำเนื้อของเพลงเทมได้นี่ยากเหลือเกินเลย
เออ นะอาจจะบอกมีแบบว่าจำได้ดีไหม
จริงๆแล้วเป็นทำนองที่จำได้ง่ายครับแบบว่ามัน
ครับผม
เนื้อไม่ยากเลยครับแบบจำเพราะว่าเพลงก็ใช้เวลาแบบจำวันเดียวก็ได้เลยครับ
ครับผมนะก็คือ
ใช่แล้วเป็นเพลงที่แบบว่าฟังแบบ happy ครับจะไม่เศร้า อะไรแบบเนี้ยครับจะเป็นเพลงที่แบบถ้าเกิดเราขับรถไปจะไปเที่ยวทะเลกับสาวอะไรแบบเนี้ยเปิดเพลงนี้ได้เข้ามากฮะ
อืมแต่ถ้าเพลงนี้เอาไปเปิดในค่ายทหารคงไม่เหมาะใช่ไหม
คงไม่เหมาะนอกจากถ้า
บอกไม่เหมาะ
You'll Never Be Alone คือร้องให้เพื่อนทหารฟังว่าเราจะ
เออ คือถามจริงๆว่ามีเพื่อนในค่ายได้ฟังเพลงของเทมยัง
ยังไม่
ยังไม่
มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเดียวเขาบอกว่า
เออ
เออเขาติดตามอยู่เขาบอกว่าอยากจะหาที่ดาวน์โหลดเพลงผมยังไม่กล้าโฆษณากับทางนั้นมากครับ
ยังไม่กล้าไปโฆษณากับกันมากนะฮะคือแบบว่ากลัว รับแบบว่าเออยังปรับตัวทางไทยยังไม่ถูกเลยก็เดี๋ยวจะไปดังที่นู่นอีกอย่างเงี้ยนะ
ครับผมก็เดี๋ยวผมยังไงก็ต้องบอกเพื่อนเพื่อนที่นั่นอยู่แล้วแค่รอเวลาขอ
อืม
แบบว่าทำใจก่อน
ครับผมแล้วเนื้อหาโดยรวมนะเนื้อหาโดยรวมของเพลงเนี้ยครับของเทมนะครับ
นี่ก็เป็นเพลงที่เหมือนกับเราร้องให้ผู้หญิงคนหนึ่งฟังว่าเราจะไม่มีวันทิ้งเขาอะครับเราจะอยู่กับเขาไปตลอดอะไรแบบนี้ครับ
อืม
เป็นเพลง happy แล้วก็ทำนองก็จะออกเป็นฮิปฮอปป๊อปป๊อปหน่อยครับ
ครับผม
จะไม่ใช่ฮิปฮอปแบบดุดุแบบแก๊งสเตอร์อะไรไม่ใช่แบบนั้นครับคือจะ เป็นที่ฟังง่ายๆแบบสดใสหน่อยครับน่ารัก
ครับมันช่างขัดแย้งกับเพลงของถังเบียร์มากนะครับ
<laughs> ครับ
<laughs> คือมาคู่กันแต่เพลงมันช่างขัดแย้งกันมากนะฮะ
ใช่ครับใครอกหักก็ฟังของถังเบียร์ได้
ครับผม
<laughs> แต่ใครอยาก happy ก็ฟังของเทีย
<laughs> ใครกำลังมีความรัก เออ
อ่าดี
เพราะไม่เพราะว่าคือ มันต้องมีสองมุมอยู่แล้วใช่ไหมทั้งอกหักทั้งแบบว่ามีความสุขมีความรักอยู่มันต้องฟังได้ทั้งสองมุมเนี่ยสองแง่อยู่แล้ว
ครับถ้าซ้ำกันเดี๋ยวน่าเบื่อครับ
<laughs> คือมีความรักอยู่ก็แรกๆไปฟังเพลงของเทมก่อนอกหักปุ๊บไปเอาของถังเบียร์มาฟังนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> นะฟังสลับกันไปนะครับรู้สึกแบบว่ากดดันไหมกับแบบว่าได้ออกมาเป็นซิงเกิลแรกของทั้งหมดอย่างเงี้ยออกมาเป็นแบบว่าเป็นเพลงปล่อยตัวของ AF10 อย่างเงี้ยครับรู้สึกไงครับกดดันไหมโอ้ยกลัวจะทำออกมาไม่ดีอย่างเงี้ย
อ๋อไม่
ไม่กดดันครับ
กดดันนะฮะ
อือหือ
รู้สึกแบบว่าชิลๆเหมือนกับว่าในบ้านเขาก็แบบ เป็นการฝึก
ฝึกมาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้วให้เราแบบว่าพร้อมสำหรับอะไรที่จะตามมาตอนเราออกจากบ้านนะครับเขาก็
อืม
แบบ พูดบรีฟเราไว้หมดแล้วว่าออกมาจากบ้านจะเป็นยังไงต้องเจอแบบไหนอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมคือมีการแบบว่าบรีฟมาหมดแล้วว่ามันต้องทำยังไงบ้างเนี่ยสถานการณ์คือเจออย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บ
ใช่ครับยิ่งช่วงแรกๆนะครับที่แบบปล่อยซิงเกิลตัวเองแบบว่ามี
ครับ
มิวสิกวิดีโออะไรแบบเนี้ยครับอันนี้
อืม
ว่าหลังจากนั้นก็คงแล้วแต่ แต่ละคนแล้วครับว่าจะทำอะไรต่อครับ
อืมครับผมเนี่ยก็เรียกว่าทั้งสองคนนะครับถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วกันนะครับสำหรับนะซิงเกิลแรกของทั้งสองคนนะฮะซิงเกิลแรกที่เป็นของตัวเองในชีวิตเลยก็ว่าได้เนาะนะครับ นะ
ครับผม
ครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเวลาหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมให้สองหนุ่มเนี่ยถังเบียร์กับเทมนะครับนะฝากซิงเกิลผลงานเนี่ยในอัลบั้ม AF10 เนี่ยนะครับนะก็ฝากแล้วก็ติดตามได้ที่ไหนบ้างมีดาวน์โหลดได้หรือยังครับผม
ครับผมสำหรับถังเบียร์ครับขอฝากซิงเกิลเพลงโลกมันกลมและ You'll Never Be Alone และเพลง รักและขอบคุณนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่True Move นะครับดอกจัน2222ครับและ iTunes Store นะครับลิงโทนพร้อม full song ครับผมแล้วก็ www.truemusic.com ครับ
ครับผม อืม
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าอยากจะติดตามอัลบั้มของ AF10 นะครับ ของทั้ง 12 คนบวกเพลงรวมอีกเพลงหนึ่งนะครับ ชื่อรักและขอบคุณก็ติดตามที่ Facebook Fanpage ได้นะครับ ที่ AF10 รักและขอบคุณ Official ครับ
ครับผมนะครับโอ
ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะติดต่อ ติดตามผลงานของ พวกเรานะครับและเทมถังเบียร์โดยตรงเนี่ยก็ตาม IG กับ Twitter ได้นะครับID เดียวกันนะครับ ของถังเบียร์ก็จะ TUNGBEERAF10 นะครับ ส่วนของเทมก็จะ
ครับผม
TAYME_AF10 ครับผม
ครับผมและยังสามารถ pre-order limited อัลบั้มนะครับเริ่มวันที่ 11 ธันวานี้นะครับผมสามารถ pre-order ได้ที่เคาน์เตอร์ B2S ทุกสาขาครับผมตั้งแต่วันที่ 11 นะครับแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.b2s.co.th นะครับหรือแฟนเพจ Official AF10 รักและขอบคุณครับผม
ครับผมเนี่ยยังไงก็สามารถติดตามแล้วก็ไปดาวน์โหลดติดตามผลงานกันได้เลยนะครับทุกช่องทางที่สามารถติดต่อเนี่ยกับถังเบียร์และก็เทม AF10 นะครับนะวันนี้ขอบคุณทั้งสองหนุ่มมากเลยครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณดีเจนุครับและขอบคุณ Boom FM ด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมสวัสดีขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นะเรียบร้อยนะครับเนี่ยก็คุยกันจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสได้พูดคุยสดๆสัมภาษณ์สดเนี่ยนะรับรองว่า1ชั่วโมงไม่พอหรอกสำหรับ2คนนี้นะครับเพราะว่ามีอะไรที่แบบว่าน่าคุยน่าติดตามน่าแบบว่าน่าคุยอีกเยอะนะครับนี่นะแบบว่าครึ่งชั่วโมงนะครับยังได้แค่นี้เองแต่ว่าลัดรวบมาละรวบลัดมาแล้วนะครับ นะกับน้องถังเบียร์ AF10 นะฮะเจ้าของซิงเกิลโลกมันกลมนะครับที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง request ที่ถูกถามมามากที่สุดในตอนนี้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลงด้วยกับน้องเทม AF10 นะครับ You Will Never Be Alone นั่นเองนะครับยังไงก็สามารถติดตามแล้วก็ request กันได้ทุกช่วงของ DJ ที่ Boom 91.25 FM นะครับ
Boomhitz.